สวัสดีครับลูกพี่เจมส์สวัสดีครับผมสวัสดีครับเอาเว้ยเจอพี่เจมส์คนละทีมใช่เหรอพี่เจอเราเหรอ เฮ้ยเจอน้องปายว่ะเฮ้ยนี่มันเมน Jhin ล้านแต้มนี่ว่ะเป็นอะไรดีวะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> กูเห็นตัวดอทแม่งเลยพี่แบน Jhin ไปพี่แบน Jhin แน่ถ้าพี่ไม่เห็นเรานะอยู่ทีมพี่พี่จะแบนโดนแน่โดนพี่แน่จะแบน Jhin <laughs> โอ้เจอปลายเลยพี่อุตส่าห์ไม่แบน Jhin นุกก็จะเจอกันอีกรอบหนึ่งเชี่ยแล้วกูได้เลนล่างด้วยดูทรงพี่น่าจะ Jhin แทนตานี้ไม่รู้ว่ากูเล่น Jhin อ่ะกูเมน Jhin กูเมน Jhin ต่อจากน้องปลายนั่นแหละกินไม่อิ่มท้อง แต่ก่อนแต่ไรเธออยู่สุพรรณไม่เคยจะบ่นร้อนกลับจากเมืองฟ้าโดนแดดโดนลาเธอก็จะบ่นท้อโอ้ยอดการด่าวันนี้เธอเปลี่ยนแปลงไป ไปลุยครับซ้อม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  นี่ไงนะ ไปไปไป <laughs> ก่อนที่เราจะไปขิงทีมตรงข้ามอ่ะเราต้องฝึกขิงทีมตัวเองก่อนว่าวาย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  <laughs> ไอ้เหี้ยกูเทียเจ็ดแล้วมันแมวตกใจว่ะ โอ้ โอ้เจ็บจังเลยโอ้เจ็บจังเลยมันเจ็บจังเลยคนดู ฟาร์มไปฟาร์มไป <laughs> ไอ้เหี้ยกูละชอบอีโมพวกมึงจริงๆแหละสรรหาอีโมมาใส่กันจริงๆเลยเนาะ <laughs> เจอกูเล่น Jhin สายเนี่ยกูโดนต่อเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ได้ว่ะต้องเล็งลูเซียนอ่ะลูเซียนมันใส่ผมอ่ะคนดู
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเหี้ยมาไงเนี่ย อ้อมมาเหรออ้อมมาเหรอ
Hello. Hello.
โอ้ต้องได้แล้ว ต้องได้แล้วเอ้ย ลาดคลิปอย่างหนักหน่วง อ่ะ อ๋อ What the fuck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  ไอ้เหี้ยทีมนู้นมันโหดเกินต่อย่านี้โอ้โหไปย่านู้นเหรอ ไปย่านู้นไม่น่า work เพื่อน น่าอยู่ย่านนี้ปะน่าจะอยู่ย่านเมื่อกี้อะเท้าก่อนเลยแล้วกันปะลุยต่อครับคนดูพี่เจมส์กูกลายเป็นสายเอาฮาไปแล้วเฮียแบบผมเล่นเน้นเอาฮาเอาจริงอย่าไปสนใจเล่นๆไปชนะก็ช่างแม่งไอ้ชนะก็ดีไปแพ้ก็ช่างแม่งคุณผู้ชม นามิถ้ามันแบบว่ามันไม่ไหวก็ไม่ต้องไปอยู่ในเลนก็พอแล้วไปโซนยาก ผมอยู่ในป้อมผมยังตายเลยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยกาการช่วยชีวิตมึงต้องขอบคุณกาการนั่นน่ะ ลองดีกว่าวะ แต่ละคนเลือดน้อยๆทั้งนั้นไอ้เหี้ยแม่งต้องตาย
Heavy machine gun.
เล่นอะไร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 กาการเล่นอะไรฮะกลับบ้านได้ไม่กลับ นี่โอ้โหเหี้ยชิบหายละกลางอยู่ไม่ได้แล้วคนดู อุ้ย อุ้ยโม่ก็ดูเลยว่ะคนดูเหี้ยกลายเป็นว่าโม่กูแบกสุดเลยว่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยรอดเฉยรอดเฉย มันไม่ทันน่ะ วัด โกงจริงอ่ะเฮียแบบเล่นๆไปเถอะชนะก็ชนะแพ้ก็ช่างแม่งครับ โป้งโป้ง โป้ง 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 ปั๊บ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งหยุดกดอีโมด้วย ปั๊บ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 โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
<laughs> Yeah, boy.
โอ้ โอ้โอ้ โอ้กูรอดดิ <laughs> รอดเฉยว่ะ <laughs> ยังงงเลย มาแล้วจ้าหนูมาแล้วจ้า ฮึบมังกรตัวต่อไปเราจะยังไงดีเฮียโมกูบอกเอาแล้วเอามาดิ มาดิโคตรพร้อมอ่ะ โคตรพร้อมอ่ะ โคตรพร้อมอ่ะโคตรพร้อมอ่ะ มาดิ โคตรพร้อมอ่ะโคตรพร้อมอ่ะโม่กูซัดแล้วโม่กูไล่ซัดแล้วเออเอาแม่งเลยมอไฟอ่ะ เกมนี้ได้โม่แบกเลยนะเนี่ยเอาจริงๆ <laughs> ยังแบกอะคนดู โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวเฮียน่าไม่ไหวอะเฟิร์นแค่แบบว่าแค่ดูเซียน bot lane นะผมว่าโดนตบยับอะไอ้เหี้ยแม่งแบบ <laughs> damage คนละโลกเลยไม่ลิซันด้า เหี้ยโม่ของจริงว่ะมันเล่นอีท่าไหนของมันวะนะไม่สนใจไม่สนใจ
Heavy machine gun.
ตายปะโอ้โหทารอนไม่ตายเสียดายจ้าเสียดายจ้าจ้า อือ ยือยา เอามันหลุดมันหลุดคนดูมันหลุดอุ้ยอุ้ย โอ้โหเฮียกากาดไอ้เฮียกากาดแม่ง combo แม่งเฮียจัดเลย ไม่น่าแพ้หรอกครับยังไง damage พื้นฐานลูเซียนมันก็แรงกว่าอยู่แล้ว <laughs> จบแล้ว แม่งไม่ใช่ละแม่งไม่ใช่ละโอ้ดู damage ดิ โอ้ dash หลบสวยปะเฮียนี่มันการ dash หลบระดับพระเจ้าไปตีมึงนั่นแหละ ตีมึงนั่นแหละโอ้โห โป้ง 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 โป้งโอ้ ยังไม่เอ็นอีกเหรอวะ เยเคเรา comeback ว่ะคนดูเรา comeback เราสามารถเอาอะไรได้ไหมสักอย่างนึงไปเด้ไปเด้ไปเด้เฮียป๋าบอกมาแล้วป๋าโม่อะ <laughs> อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ เอาเลยเอาเลย เอาเลย เอาเลยเฮียทารอนมันยังอยู่ ทารอนมันยังอยู่ เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> ไม่นะแบกคนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตาย <laughs> กูต้องให้ทีโม่มาแบกแล้ว แบกต่อเอาให้สุด ย่า โอ้ย ตูม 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 ตูมตูม
Hello.
ตรงนี้ร้อนว่ะ เรียบร้อยบอกโอ้ เรียบร้อย เรียบร้อยอย่าเพิ่งเอ็นอย่าเพิ่งยอมโมแบกต่อโม แบกต่อใจรักสู้ อย่าไปยอมโมกูรู้มึงทำได้แบกกูหน่อย <laughs> ไอ้เหี้ยหวังดีโมแบกแล้วอ่ะวินาทีเนี้ย ถ้าได้บาร์นะบิ๊กได้ <laughs> จะว่าเขาก็ไม่ลงไอ้เหี้ยกูก็เล่น jungle กูก็สมัยพลาดบ่อยชี้ผาย โอ้โห มาเด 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 โอ้โห เรียบร้อยโดนโมกูไอ้สัตว์โมกูแม่งของจริงว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย เย็ดเค ไอ้เหี้ยกากัสโอ้โหระเบิด ระเบิด ระเบิดไอ้เหี้ยโม ไอ้เหี้ยโมมึงเอาว่ะคนดูยังไงวะน่ะอีสิวิลิซาด้ากูจะเกิดแล้วแข่งไว้ ได้กันได้กันได้ ว้าวว้าว ว้าวคุณผู้ชมผมจะเล่นทีโม่สายนี้ เชี่ยใคร tele มาหมอไฟมัน tele มาแล้วไอ้เหี้ยตอนโม่ไม่อยู่มันจะหนาแล้วไม่นะ <laughs> เฮียโมลาดด้วยเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิน้องโม่กลัวของจริง ยัดยัดโอ้เพื่อนจะตายกูตายโอ้ถ้าโดนมารออะไรไปสู้เนี้ยไอ้เหี้ยมันไม่ไหวว่ะ อุ้ยแล้วมันไม่ เหี้ยลิซันด้าลิซันด้าแรงลิซันด้าแรง
Gotcha, bitch.
อ้าวไอ้เหี้ยมอไฟอันตีฟรีมันกันไม่ได้มันกันไม่ได้มันกันไม่ได้กันนี้รอ กำลังไปกำลังไป ไอ้เหี้ยมอไฟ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  อ๋อ อ๋อ มีอะไรโยนโยน โยนโยนไปผมผลักคีบได้แล้วผมถอยก่อน เฮ้ยจริงไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวจริงไหมเนี่ย กูไป อ๋อยังคุณผู้ชมยังอยู่ยังได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมออกจอเนี้ยสบายเลยยิงมอไฟสบายคนดูโอ้ยมันมีแค่มอไฟเอง ว้าว
Hi.
ว้าว โอ้ย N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  เยี่ยมังกรนี้มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเอาป้อมดีกว่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ทำได้หรือเปล่า
Hello.
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะโคตรมึนเลยอ่ะ โอ้โม่ยังถึกอ่ะ ไม่น่าได้ว่ะ ไอ้เหี้ยได้ว่ะแป๊บนึงนะคนดูผมพากไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเกมแม่งมันมากอ่ะ อย่าบังกู อย่าบังกูเอง เฮ้ย มันอยู่ไหนวะลูเซียนอะ กำลังไปโหมันเกิดแล้วอะคาม่า เฮ้ย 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 ไอ้เชี่ย อุ้ย ต้องต่อให้ขนาดไหนวะ ถึงผมจะแพ้คือผมอยากแพ้ไงแล้วมันดันชนะอีกแล้วว่ะคนดูไอ้เชี่ย เจ็บมือ ทักทายแชทไหมล่ะเจ็บใจชิบหายปกติปะวะไม่โยนจะแพ้ได้ไง ฮัลโหลช่องแชท จีจีครับไอ้ กูชนะได้ไงวะกูเล่นอย่างหงองแงงเลยเย้ยทีโม่หลังหักอุ้ยเฮียทีโม่แม่งสุดจริงออก damage 3ชิ้นไหมไอ้ที่เหลือมันออกแทงอะออก damage 3แทง3แต่ damage โคตรแรงอะ เชี่ยเจ็บมือว่ะโอ้มือผมแดงเลยคนดู โอ้ ป้า
Art is worth the pain.